สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้คือกระชายแดงนะ มันจะเหมือนกระชายพื้นเมืองทุกอย่างเนี่ยแต่ด้านหลังใบมันจะแดงใบมันจะแดงมากเลยจ้ะ อันนี้ยายพินปลูกไว้ได้สองปีแล้วเนาะ อันนี้มันก็กระชายปกติเนี่ยเขาเรียกกระชายป่ากระชายอะไรแหละ กระชายพื้นเมืองอะแต่ว่ามันจะสีแดงเขานิยมเอาไว้ทำยากันเนาะเนี่ย เดี๋ยวขุดให้ดูนะสองปีแล้วปีที่แล้วขุดไปกินนิดหน่อยเดียวเอง ไม่ค่อยได้ขุดหรอกเสียดายมันเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยดูเนี่ย ดูเง่ามันเนี่ย อันนี้คือคานมันนะ คานกระชายที่จะไปทำพันธุ์นะเห็นไหมมันมีข้อแตกเป็นตาเยอะมากเลยไว้ทำพันธุ์เนี่ย ดูเนี่ย ทำขนมจีนน้ำยาหอมมากเลยแต่สีมันจะขาวจ้ะสีมันจะไม่แดงเหมือนกระชายพื้นเมืองกระชายพื้นเมืองเวลามันอ่อนๆมันจะเป็นสีแดงๆสีชมพูใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีขาวจ้ะ เนี่ยดูเนี่ยดูเง่าเนี่ย ดีมากเลยนะ นี่ยายพินปลูกไว้ในวงบ่อซีเมนต์ที่แรกได้มาหน่อยเดียว ก็สองปีแล้วเนาะไม่ค่อยได้เอากิน ก็หอมเหมือนกระชายเรานี่แหละจ้ะแต่มันจะสีแดงดูเนี่ยเดี๋ยวคุณให้ดูนะ ต้องทำพันธุ์ไว้เยอะๆปีนี้อุ้ยหักเลย คานกระชาย ดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า อุ๊บอุ๊บโอ้โหดูเนี่ย เยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขุดให้ดูนะ กระชายเนี่ยปลูกได้ทุกพื้นที่นะ อันนี้ไม่ค่อยมีเงาเดี๋ยว ต้องย้ายแล้วปลูก ต้องรอฝนลงเขาถึงจะขุดกันอุ้ย ทำงานมือเดียวนะอีกมือถือโทรศัพท์นะ แน่นมากเลยใส่รากเยอะ นี่ดูเนี่ย โอ้โหอ้วนตับเลย เจ๋วได้ไหม กระชายแดง เขาไว้ทำยาจ้ะ สรรพคุณทางยาเยอะเยอะเยอะอยู่ เป็นแบบขับเลือดขับลมอ่ะบำรุงธาตุบำรุงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไปทำพันธุ์ได้ สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ อยากกินขนมจีนน้ำยากันเลยใช่ไหมล่ะ มีไม่มากหรอกไม่ต้องถามซื้อนะเพราะว่าไม่ได้ขายหรอก เอาไว้ทำพันธุ์จ้ะ เดี๋ยวเง่าเนี่ย วันตับ สวยงามมาก ตอนแรกยายพินได้มาก็แค่เง่าเล็กๆแหละ ก็เลยปลูกไว้พอดีมีคนแบ่งขอแบ่งไปทำพันธุ์บ้างอะไรบ้างก็เลยเหลือนิดหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะขยายพันธุ์ปลูกไว้แถวๆนี้แหละ กระชายปลูกได้ทั่วทั้งประเทศไทยนะ แต่กระชายไม่ชอบน้ำแฉะนะ กระชายชอบน้ำแต่กระชายไม่ชอบน้ำแฉะจ้ะ ไม่ชอบน้ำแฉะไม่ชอบน้ำขัง กระชายชอบพื้นที่ที่เป็นโคกเป็นโขดอ่ะ อันนี้ในวงบ่อซีเมนต์นะ เงาดีมากเลย อันนี้ไอ้นี่ ล้างจืดที่เป็นหัว สรรพคุณเหมือนล้างจืดเถาอะไรแต่แต่ป้าเป็นหัวเป็นต้น เห็นไหม แต่ถามว่าปลูกวงบ่อซีเมนต์นะคะปลูกกระชายขายคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกจ้ะ ความสวยงามของบ้านยายพินแค่นี้แหละ อยากอวด อยากมาขุดอวด